ไปแม่ไปแม่ ไปไปไป ชอมา วันพุธจ้ะ ชอมาชอมา
ดูใบของเขานะครับใหญ่มากนะครับ นี่ครับ วิธีปลูกเสน่ห์จันทร์ บุษราคัมนะครับแต่ไม่ด่างนะครับ เสน่ห์คำบุษราคัมนี่เขาจะ ใบของเขานี่จะใหญ่ นะครับจะใหญ่กว่าเสน่ห์จันทร์ชนิดอื่นนะครับ นี่ครับ นี่ใบขึ้นใหม่ของเขานะครับ จะฮาร์ป หรือไม่ฮาร์ปนะครับก็ ดูเอานะครับแต่ไม่ด่างนะครับต้นนี้นะครับ ได้มาเป็นลูกของเขานะครับไม่ด่าง นี่ครับ แต่ใบจะใหญ่มากนะครับ แต่ใบต้นๆของเขาจะด่างอยู่นิดนึงนะครับใบต้นๆจะออก ไม่แน่นะครับ ต่อไปลูก ของเขานะครับที่เกิดขึ้นมานะครับจะด่าง อาจเป็นไปได้นะครับ ก็คอยลุ้นอยู่ครับ ลูกของเขาเยอะมากนะครับ 4-5 ต้นนะครับลูกของเขา วันนี้มาให้ชมความสวยงามของเขานะครับ นี่ครับลำต้นของเขานะครับ ขนาดลำต้นนะครับนี่ใหญ่มากนะครับ ส่วนเสน่ห์จันทร์อื่นๆก็มีนะครับแต่วันนี้พามาชม เสน่ห์จันทร์บุษราคัมไม่ด่างก่อนนะครับ จะเหมือนกับเสน่ห์จันทร์แดงกับเสน่ห์จันทร์โกเมนทั่วไปนะครับแต่ ลักษณะของเขาจะผิดกันนิดนึงนะครับ จะไม่เหมือน เป๊ะเลยนะครับแต่ก็ จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้มาดู ความสวยงามของเขานะครับนี่นะครับหลังใบของเขา แล้วก็ลำต้นนะครับ ก้านใบของเขานะครับนี่มาดูนะครับ ใหญ่มากนะครับต้นนี้นะครับดูฝ่ามือนะครับนี่ครับ เทียบฝ่ามือนะครับ ใหญ่มากครับต้นนี้ ปลูกไว้ทางขึ้นบันไดนะครับ เพื่อ คนผ่านไปผ่านมานะครับ จะได้ นิยมชมชอบนะครับเป็นเสน่ห์ แก่บ้านแก่เรือนแก่ ผู้ปลูกนะครับ สำหรับวันนี้ ให้ดูเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่ไม่ด่างนะครับ ถึงเขาจะไม่ด่างแต่ก็สวยเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ด่างแล้วไม่สวยนะครับ ไม่ด่างยิ่งสวยงามมากนะครับ นี่ครับ